นี่คือ Arkham Story นะครับเป็นส่วนเนื้อเรื่องเสริมของ Batman นะครับผมจะเล่นเลทูดก่อนนะครับด้วยเหตุผลง่ายๆครับก็คือมันโหลดเสร็จก่อนเจ้านี่เหรอ a t m โอ้ใส่แจ็คเก็ตยังหล่อเลย โว้ยิงเลยตายเลยอันนี้คือโหดกว่าแบทบแมนนะครับ อ้าวกดไม่ทันโอ้โออีกเกือบไปใจเย็นใจเย็น อ๋อกดผิดตัวเอ้ยสุดเกือบไปโอโเคจัดการไอ้ตัวนี้อเอ้าเฮ้ยเอ้า,อา ลงคาไนไอ้พวกตัวนี้เหลือเกินอไหนอ๋อนี่ไม่ใช่ตัวหัวหน้าเนี่ยเป็น ต้องการข่าวอ่านหนังสือพิมพ์แล้วกันผิดผิดคำตอบอยู่ที่ท่อเหรอขอบใจมากโคตรน่อ๋อที่ด็อกด็อกคือท่าเรือครับโทษทีโทษทีครับผมแปลผิด อ๋อสีม่วงคือมันใส่ปืนใส่เสื้อกันลูกกระปืนเออลูกกระปืนโอ้ลูกกระสุนอืใส่เสื้อกันกระสุนอ Ok, kiếp lọt nọ gọn nó Ảo? oh oh 哦，哦、oh. oh。Ha. <laughs> it's all personal, very personal. Say good night, night Sleeze Bob. Oh yeah. Oh. Waste of space. Hmm.

Trust me. โอ๊ยยำเมื่อกี้กดแล้ยเนี่ยโอ๊ยทำไมใช้ท่าไอ้นี่ไม่ได้เนี่ย ต้องอย่างนี้สิโอ,โ,โอ้โหโอ้ผิดพลาดแล้วที่มาที่นี่ <c ười> ยืนอย่างบอยแบนเลยกอดอก <c ười> บอยแบนเหรอโอ้ เ้ยหลบหลูกปืนได้ด้วยเั็นไหมโอ้โหมาเรื่อยๆ หมดกันที่ทำมาอ๋ออืม

เอ้ยเมื่อไรจะตายเนี่ยบอสฮนะตายยังตายยังอลูกน้องมันก็ออกมาเรื่อย

นายไม่ต้องทำแบบนี้นะฉันจะให้เงินนยายยาปืนอาวุธอะไรที่นายต้องการแล้วก็ไปที่ก็แทมซะฉันจะไม่โผล่แน่ไมหมเห็นอีกแล้วถ้าไปที่นรกเป็นไงอะ่ะอ้าวสวัสดีฟักสวัสดีโจเกอร์ด้วยหมดแล้ววะเนี่ยเหลือเชื่อ